กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับเสาร์ของวันที่1ธันวาคมครับ2567 เป็นเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ครับมื้อนี้นะครับสัญจรเชียงใหม่นะครับคุณพ่อคุณแม่แนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่1ครับช่วงบ่ายๆ FC คุณพ่อคุณแม่จะได้รับโชคกัน จะมีเฮกันนะครับมื้อนี้ ครับเสาร์นี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับเช้าวันหวยออก คลิปที่ 3 นี่เป็นตัวเลขแนวทางนะครับ ของปู่ 594 นะครับสรุปมาแบบด่วนๆนะครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน ครับชุดบนเฮาสรุปไปแล้วนะครับปู่ 594 ครับมาชุดล่างนะครับสรุปมาวันหวยออกกันเลย คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับทุกคลิปที่แอดวิไลปล่อยไปเสาร์วันหวยออกนี่ บ่ว่าจะเป็นซองวันหวยออกก็ปล่อยไปแล้วนะครับ และการแนวทางของ แอดวิไลเอง นะครับชุดบนนะครับปล่อยไป ส่งเสาสองคลิปแล้วนะครับนี่เป็นคลิปที่ 3 สรุปวันหวยออกของปู่ 594 นะครับ แอดวิไล นะครับลืมบอก FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ มี FC ถามหาเลขไอ ตัวเลขแนวทางนะครับของ ไอ <coughs> ขออภัยครับเลขผีบอกนะครับ FC พอดีคุณยายเพิ่น ย่างมาเมื่อกี้นี่นะครับคุณยายเพิ่นเดินมาเพิ่นที่เพิ่นเคยได้เอาไง FC ที่คุณแม่คุณยายที่เพิ่นเคยได้เลขผีบอก เดี๋ยวจังใดแอดวิไลจะลงให้นะครับ พอดีคุณแม่เพิ่นย่างมาถามตัวเลขแนวทางนำแอดวิไลว่า แอดวิไลงวดนี้ตัวใดดังตัวใดเด่นพอดีเพิ่นย่างมาถามนะครับคุณยายที่ เคยเอาเลขผีบอกมาให้แอดวิไลลงนะครับพอดีนะครับ ได้ตัวเลขแนวทางจากคุณยายเลขผีบอกเดี๋ยวแอดวิไลจะลงให้นะครับ คลิปนี้เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่594ก่อนนะครับเป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน แนวทางปู่594นะครับ เดี๋ยวเลขที่บอกทางแอดวิไลจะลงให้เด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับล่างอย่างเดียวปู่594คุณพ่อคุณแม่ช่วงแอดวิไลเกินคลิปอยู่นี่ <coughs> ยังเก็บข้ออยู่นะครับ FC ช่วงเช้านะครับ <coughs> ยังเก็บข้ออยู่ เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนครับตัวเลขแนวทางปู่594นะครับสรุปเช้าวันหวยออกกันชุดล่างนะครับเดี๋ยวหลังจากคลิปปู่594จบ เราค่อยมาติดตามเลขผีบอกนะครับของคุณยายนะครับพอดีคุณยาย ย่างมาหน้าบ้านแอดวิไลเพิ่นมาถามตัวเลขแนวทางกับแอดวิไลนะครับได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวแอดวิไลลงให้เบิ่งกันเลขผีบอกนะครับ ครับมาเบิ่งนำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวแอดวิไลจะพา เขียนตัวเลขแนวทางนะครับของปู่594กัน เป็นชุดล่างเด้อครับเป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ วิ่งนะครับเข้ามาเบิ่งเลขวิ่งของปูกันเลยนะครับ ครับวิ่ง9กับ0นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่9กับ0เบิ่งให้ดี คือแอดวิไลบอกนะครับเป็นล่างอย่างเดียว เป็นล่างนะครับ ปูจับคู่มาให้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งกันจับคู่ครับ คู่แรกครับคือ91 92 99 95 50เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับต่อไปครับ40ตัวเลขแนวทางคือจะชัดเจนนะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับ เป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับสรุปให้เสาวันหวยออกครับปูหา94นะครับ ปูจัดหนักจัดเต็มอยู่เด้อ FC คุณพ่อคุณแม่ลอตเตอรี่นะครับเดี๋ยวพี่ไล่ผ้าปูไปทำธุระในเมืองนะครับปูจัดหลายใบอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น ลอตเตอรี่นะครับหลายใบอยู่นะครับ ประมาณ20กว่าใบ นะครับ เอาครับมาเบิ่งชุดเน้นย้ำกันนะครับปูวงกลมให้แค่3คู่นะครับวิ่ง9กับ0นะครับล่างอย่างเดียว ปูจับคู่มากครับมี6ชุดครับคือ91 92 99 95 50 40ปูวงกลมคู่แรกครับ ถูกใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบอก92ครับคู่แรก คู่ที่3ครับ ขออภัยคู่ที่2 95ครับคู่ที่2คู่ที่3เป็นเลขเบิ้ลนะครับเป็น99นะครับ99นี่คือตัวเน้นย้ำนะครับล่างอย่างเดียวฝากแชร์ไปนะครับคุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ไป ให้ FC ทางช่องได้หูได้เห็นนำกันนะครับมื้อนี้ รัฐบาลประกาศผลตัวเลขแนวทาง1 ธันวาคมสัญจรเชียงใหม่ ฝากแชร์ไปทุกคลิปเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่แอดวิไลนำเสนอ ให้ FC ทางช่องเฮาได้หูได้เห็นนำกันเพื่อมีโชคมีลาภ ไปเอาเงินกองสลากครับรัฐบาลไทยอาจจะแม่นหลายคักหลายแน่ เงินกอง สลากนะครับไปเอาซอยกันมื้อนี้ ช่วงบ่ายๆ FC ทางช่องได้เฮกันแน่นอนนะครับได้เฮกันแน่นอนนะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง แอดวิไลคิดว่าไม่ต่ำกว่า10สำนักแน่นอนที่จะแตก ที่ทางแอดวิไลได้ติดตามอยู่นี่นะครับ อาจังใดก็ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับก็ติดตามไปเรื่อยๆเพื่อแอดวิไลได้ที่เด็ดมานะครับติดตามจนฮอดเที่ยงเด้อคุณพ่อคุณแม่มื้อนี้ ถ้าได้ที่เด็ดมาแอดวิไลจะรีบลงให้เบิ่งทันทีอย่ากระพริบตาเป็นเด็ดขาดนะครับ สุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่ กันไปนะครับเช้านี้ขอให้เป็นเช้าที่สดใส ขอให้เป็นเช้าแห่งโชคแห่งลาภ ขอให้เป็นเช้าที่ราบรื่นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับพาลูกพาหลานไปเที่ยวเป็นวันอาทิตย์วันหยุด นะครับขอให้เดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ และก็ช่วงบ่ายๆมารับโชคกันกับแนวทาง รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1 ธันวาคม 2567 สัญจรเชียงใหม่เจ้านะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ